สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ มาพบพ่อกับซองเสากึ่มคือเก่าพี่น้องเอ้ยพอดีมื้อนี้สาวกื่มก็ออกเข้ามาบ้านโคกเนาะสิมาหาน้องมะนาวไปหาหมอเนาะ กะเว้ากันบ่เข้าใจคือนี่ก็โทรบอกว่า ให้มาหาเสาหลายเพิ่นมาแล้วเพิ่นว่าเสาหลายไปใส่บาตรเพิ่นว่าเออเอาซะบ่ว่าก็เดี๋ยวว่าอัน ก็เดี๋ยวว่าบ่ฟังบ่เข้าใจหัวกำลังสิหายได้เดียวนี่เนาะพี่น้องเนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวสิพามาหาน้องมะนาวก่อนจะไปหาหมอเนาะ จะทักจะขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีและก็ เอฟ ซี ทุกคนที่ให้กำลังใจและก็ผู้ใหญ่ใจดีที่ให้ ความช่วยเหลือมาตลอดมาเนาะเดี๋ยวสิพาไปหาน้องมะนาว มานั่งถ่าสาวกื่มแหละอยู่อยู่เพื่อนนี่ สบายดีน้องมะนาว
ใจดี
อ้าหมอตะดนหรือบ่ มารอคอยตะดนเลย
อืมแม่น
โอ้โห ว่าสิพาไปหาแม่กีน่าได้มื้อนี่
มื้อนี้นะ
อืมไปบ่ไปหาเราไปไปลินเรา
ไปก็ไป
อันคือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไปนั่งข้างนะแป๊บนึงเด้อหน้าดำคำเครียดนั่นแหละหน้าดำหน้าอิดเนาะ
อืม
เป็นเพจหน้าบ่คือหน้าดำแท้
ก็บ่ได้ออกเลทปานใดมันลำมันเป็นหน้าผาเด้
อืมหน้าเขาผ่า
อืม
อ่าคนที่คอยว่าคอยว่าให้เจ้านั่นมาหาเสาหลายแหละยางมาหาคออันให้เสาหลายซ่อนไปหาคอยอยู่ห้านว่ะ ของแน่ว่า
เรามาหาเราแต่เช้านี้น่ะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอย่าดึงเพราะว่าเพราะว่าอันเฮาถ่ายคลิปก่อนเพราะว่าอัน ที่แรกคอยโทรใส่มอเตอร์ว่าเอออันมื้อแรกเลยให้น้องน้องมะนาวย่างไปหาอันมื้ออื่นนะย่างมาหาเสาเสาหลายเนาะแล้วเสาหลายซ่อนไปหาสาวกื่มอยู่เฮือนเพราะว่าสาวกื่มนั่นสิแต่งข้าวแต่งยาให้ลูกกินก่อนเพิ่นไข้แบบต้องให้เพิ่นกินยาตรงเวลาย่านเพิ่น เป็นไข้เลือดออกย่านแบบว่าบ่กินยาอะไรมันสิอันตรายเนาะพี่น้องแบบไข้ไข้เลือดออกอันตรายเด้ถ้าเฮาบ่กินยาดีๆนะ เพราะว่าพอสาวกื่มโทรมาว่าอ้าวว่า อีเต้ามันมาหามึงอยู่เดี๋ยวนี้เนี่ยเอา สงสัยว่าบ่เข้าใจเลยซะว่าเออโอเคครับรถเมื่อก่อนแล้วมาถามน้องมะนาวว่าน้องมะนาวว่าไปอยู่ไปหาเสาหลายเสาหลายบ่อยู่ว่ะ <laughs> งานเนี่ยเป็นความผิดของเสาหลายเสาหลายบ่อยู่ว่ะ
อืม เราบ่อยู่
ว่านี่แม่เจ้าคือได้ย่างมาหาข่อยตอนข่อย ถ่ายคลิปกับเจ้าว่านี่
เราย่างมา
ย่างมานำเจ้าบ่
อืม
เราฮู้บ่ว่าเจ้ามาหาข่อยว่านี่
บ่
บ่ฮู้เอาแล้วคือจักซะว่าข่อยอยู่เฮือนข่อย
เอ้าเคยมานี่เนาะ
เออ บ่ได้ผิดกันบ่เมื่อคืนนี่บ่เราบ่ได้อาละวาดอีกบ่
บ่
อืม เราเป็นในเต้าเราอาละวาดนะแม่ลีลอบ่เราอะ
เราก็แบบลูกเว้าแนวนั้นแนวนี้ก็มีแต่อยากให้แหล้ว
เราเครียดเราเป็นโรคประสาทแดนะ
อืม
เจ้าต้องพังความเล่าหนึ่งมา ดุมันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยเล่าบัดนี้แบบว่า บางเทื่อเราบ่มีผู้ปรึกษาเราก็เครียดเราก็ให้เราก็ฟูมฟายตามประสาแม่หั่นแหละ อุกใจเรามีบ่อนปรึกษาหารือเราบ่มีบ่อนระบายเนาะเราไประบายใส่กกเสาแล้วเจ้า ดีแล้วเราบ่ระบายใส่ลูกแต่ละคนทุบ <laughs> เราบ่ทุบแต่ละคนแต่ละคนก็พอบุญแล้ว
อืม
กินแล้วบ่ข้าวน่ะ
กินสองสามคำยังบ่อยากมันเช้าโพด
อืม เคยโทรไปคืนนี่ประมาณเก้าโมงสเตอร์ว่า อีเต้ามันนอนแล้วเพิ่นว่าโอ้เออเออยาสะเอา เคยว่ายันว่าลมโทรศัพท์โทรศัพท์อยู่นะก็เลยโทรหาเจ้า
บ่ยังบ่ได้ลง
อืมว่านี่ค่ะบ่ได้อันไอ้หักอยู่อันโนเวโทรมานั่นแม่เจ้าบ่ให้ไปซ้ำเราเว้าเรายั่วเราอันเว้าเรามีจิตเขาเอิ้นว่าจังไดพี่น้องเรามีความเว้าแบบว่าเป็นเอ่อโน้มน้าวเนาะให้เราเข้าใจแล้วลูกต้องไปรักษานั่นนี่แต่ที่จริงแม่น้องมะนาวเราก็เข้าใจอยู่เราก็เข้าใจอยู่เราบ่ได้ว่าแนวใดเนาะพี่น้องโอ้ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
ไปคือไปคุยรถแล้วก็ขับไปเลยไปสไลด์
ไปปะ
เพราะว่าเดี๋ยวเสียนไปแวะอยู่ห้างเอาเครื่องลงนะพี่น้องโอ้ยตายแล้วตายแล้วน้องมะนาวคือทางหลังรถให้สไลด์นางหน้าสไลด์มาพี่พี่น้องไอ้ฝนตกแล้ว
มีสนีมาวัดเนี่ยเสียจะเบิ่งของไว้บ่
ตายแหละ เออเออเอาขึ้นมาดูอย่างสี่แล้วพี่น้องเอ้ยฝนตกก็บ่อยู่ฝนตกก็ลอยเออเออมาตอนนั้นคือเอาใส่กระเป๋าก็หับหับสัญญาหับหับปากกับผู้ใหญ่ใจดีว่าเออสิพาน้องมะนาวไปหาหมอก็ต้องพาไปเนาะพี่น้องเอ้ยแบบว่าเพิ่นเพิ่นให้เฮาเป็นคนอันดูแลแล้วก็หับปากเฮาก็ต้องเฮ็ดให้ได้เนาะเพราะว่าเฮาก็ถือว่าเพิ่นไว้วางใจเฮาเอาสลายจับเนี่ยถือว่าเพิ่นไว้วางใจเฮาให้เฮาเป็นสะพานบุญเฮาก็เฮ็ดไปเนาะเอาบุญเอาทานนำกันพี่น้องเอาบุญเอาศีลนำกันบ่ยังว่าบ่เป็นสลายพอไปเฮ็ดหยัง
นะ
<laughs>
เฮ็ดหยังเฮ็ดบุญนำกันบ่เอาบุญนำกันหรือจังใดคือเว้าด้วยเจ้าน่ะ
แม่น ทำบุญร่วมกันนี่แหละ
เฮ็ดบุญนำคนเนาะ
อืม
ได้บุญกองใหญ่เห็นโลดบ่ต้องไปว่าเออแล้วแต่เฮาใส่บาตรใส่พกก็มีอยู่เฮาบ่บ่เห็นบุญได้มันแบบว่าเฮาอันนี้ซอยคนเออเห็นคนมาเป็นปกติเป็นคนจากคนแบบว่าอันเอ่อจังได๋เลยคือน้องมะนาวนี่คนสติบ่ดีเพิ่นใส่สูใส่หยังก็ดีขึ้นกันเออได้บุญนำกันเฮาก็
นั่นแหละบอกเราว่าเจ้าอยากกลับไปเป็นคือเก่าบ่คันเจ้าอยากกลับเป็นคือเก่าเจ้าก็ฟังความแม่เจ้าบ่ไปต่อยาว่ะ
อืมอาวานนี่เพิ่นก็ซูซีมาเด้วานนี่รถเราก็มานำแต่ว่าเรา
นี่ตอนตอนนี้สบายตอนนี้อยากนั่งแบบใดก็นั่งแต่ก่อนนี่โอ้ยนั่งอยู่ในห้องมืดๆร้อนก็บ่ได้ออก
เออ ขาจนขึ้นไข่ดิ
แม่น
ขาจนขาจนไข่พี่น้องแบบถึกโซ่นะถึกโซ่แล้วก็มันบวมมันยังเด้กาเซากึ่มขึ้นไปนะโอ๊ยเอาความคิดเดี๋ยวอายพี่น้องเอ้ยปวดท้ายเบาทนักกัดลงป่องอืมคิดเอาว่าน้องมะนาวอันซำใดคือว่า เอฟ ซี ว่าว่าเออ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นว่าโอ้ยน้องมะนาวบ่ได้กินยาเดือนหนึ่งกับป่วงแล้วแหละเซากึ่มไปใส่สูเหมือนเดิมว่าอ้าว
แม่นอยู่เพราะว่าอาการน้องเพิ่นนี่ก็เป็นมาหลายปีแล้วอยู่บ้านเฮานี่ฮู้เบิดเนาะ
อืมแม่น
ว่าเพิ่นเป็นจั่งใดนี่
แต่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 ข่อยพาไปหาซาที่แรกเจ้ายังว่าสิบ่เศร้าเนาะสว่างสลาย
แม่น
โอ้ยช่องสิบ่เศร้าแทบน่ะคือเป็นนักแทบว่านะเขาสลายสว่างน่ะบ่ได้คือว่าน้องมะนาวสิเศร้าแต่แต่ไปไปหมุกสะคือพาไปหมุกตรงนี้แบบเลือดเสือนะพี่น้อง
แบบ
แบบมันเลือดเสือแบบว่ามันแบบว่า คนแบบใส่โซ่เนาะ
ส่วนหลายนี่บ้านเฮาส่วนหลายมีสิว่ามีแต่ว่าผีเฮ็ดนี่แบบเครื่องผีเครื่องคนน่ะมันปัวยากหั้นน่ะ
อืมผีเห็ดบ่น้องมะนาว เออตะกี้เป็นเรื่องตะกี้เขาจะว่าเจ้าเครื่องผีอันผีเห็ดเครื่องผีเครื่องคนว่าผมดู
ว่าตะกี้พูดผีเขาตะกี้พุ่น
อืมยังว่าหั่นแหละ
บ่อาการตอนที่เฮาไปถ่ายคลิปก็แบบว่า ว่าเว้าหยังจักเบิดแต่ว่าอยากเวลาอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเด้เขาเลยแบบว่างงกับอาการเด้
อืม อืม
ว่าโรคเป็นโรคหยังหั้นน่ะ
กึบไปกึบมาเนาะโรคประสาทเนาะ
แม่น บ่เว้าหยังจักเบิดเด้ แถมยังฮู้ทันคนอีก
คอยคอยถามเจ้าแน่มื้อนั้นน่ะเงินสี่พันน่ะเขาให้สบุญพาเจ้าไปหาหมอบ่
บ่ผากมาให้เจ้าภาพหาหมอแต่ว่า
อ้าว เป็นยังคือเป็นยังคือผากให้ข่อยไปหาหมอเป็นยังคือเป็นยังคือผากน้ำสาบุญคือบ่ผากมาน้ำข่อยแท้ที่สิบ่น้ำข่อยเออ
เจ้ากำลัง แล้วว่าเจ้าบอกว่าบ่ผากมากยาเด้อแบบนี้ว่ะ
ความว่าว่าข่อยว่าบ่ผ่ามากกะยาน่ะแล้วจู้จี้จุกจิกข่อยเรื่องเจ้าเนาะเรื่องว่าให้พาไปหาหมอเด้อแล้วก็ว่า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 คือจังย่านข่อยนี่เอาเงิน สามพัน นี่ไปกิน ข่อยเนาะข่อยเฮ็ดน้ำเจ้านี่เขาย่านว่าข่อยอีตนสงสารเฮ็ดเอาบุญเรื่องเงินคำเนาะข่อยก็มีพอได้ใช้เนาะอันนี้ก็บ่ได้อวดรวยเนาะแต่ว่าก่อนสิเว้าให้คนอื่นเจ้าต้องคิดคักๆว่าเขาต้องเสียสละเวลาไปเบิดมื้อก็หาเวลาไปก่อน เจ้าสิมาคุมข่อยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ให้ได้ดังใจเจ้านะเจ้าก็ต้องรอเวลาพอน้องมะนาวมันก็บ่ได้เป็นเคสหนักแล้วเราดีแล้วเนาะเจ้าต้องเข้าใจข่อยว่าเจ้าสิเอาแต่ใจตัวเองบ่แม่นสิว่าเจ้าบ่แม่นบ่แม่นเป็นเจ้านายมาสั่งข่อยเด้เออ คือเซากึมกะพาไปอยู่พี่น้องแต่ต้อง ต้อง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 เบิ่งว่าเออหมอเข้าบ่เฮาต้องเข้าใจเด้บ่แม่นหมอเพิ่นบ่ได้เข้าทุกมื้อ และผู้ใหญ่ ไอ้พ่อใหญ่ที่ฝากเงินมาให้น้องมะนาวนี่บ่แม่นบ่แม่นว่าผู้ใหญ่ใจดีที่ซอยเหลือแต่แรกๆเด้ฝากมาเทื่อละ สองสามพัน ก็เคยฝากน้องสาวกึมอยู่สาวกึมฮู้เบิด แต่ว่าเล่านำ คือซอยโดยผลประโยชน์เราจะน้องมะนาวนี่เฮ็ดเมียอ่ะ และสาวกึมน่ะบ่พร้อมผู้ใหญ่ใจดีอยู่นอร์เวย์เราก็บ่พร้อมแล้วว่าแม่ฮักอยู่สวิตเราก็บ่พร้อมแล้วว่าอะไรเราจะเอาคนแบบสติแบบนี้ไปทำเมียเหรอเขาก็ถามเนาะเขาก็บ่พร้อมเขาก็บ่โอเคในจุดนี้และสาวกึมกับบ่อื้อบ่ออน้ำแล้วเราก็เลยเครียดเราก็เลยไปผากไปทางนั้นและข้อไม้สาวกึมก็อยากฮู้คือกันแหละเอ้า เป็นหยังแทนที่จะฝากให้สบุญหกสี่พันบาทเจ้าคือบ่ให้สบุญนะพาไปขอยถามเจ้าแน่เออ ขอยถามเจ้าคำนี่แน่ข่อยคนตรงไปตรงมาเด้คนจริงพร้อม คะแนนข่อยบอกข่อยข่อยเป็นคนที่ว่าแล้วข่อยก็บ่ได้สนใจคันคันมาดีก็ดีไปสำหรับคนที่เว้าถือคนมาเว้าบ่ถือข่อยก็ใส่คืนย้อนว่าข่อยเป็นคนตรงๆอืม ข่อยเฮ็ดนี่ก็เพื่อว่าซอยเหลือน้องมะนาวซื่อๆคิดว่าเราบ่อยากให้เรามาถึกโสเนาะ อ่า แล้วก็ไผเฮ็ดไผว่าหยังใส่ข่อยคือกันถ้าเกิดว่าบ่แม่นความจริงข่อยใส่คืนโลดข่อยบ่ได้สนใจเนาะ เออเดี๋ยวซอกกึมกับพาน้องมะนาวมาจากแต่หาหมอซอกกึมสิเปิดคลิปให้อัน เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งเนาะที่เขาออกมาเปิดเผยมาแชร์และสายบุญเนาะ สายบุญที่ว่า อันยังก็บ่แม่นสายบุญนะแบบว่าเขาก็มาออกมาออกมาเปิดเผยว่า อ่า ฝ่า เอฟ ซี ที่ว่าซอยเหลือเนาะซอยเหลืออันสายบุญกะให้มีสติเพิ่นว่าแต่ซอกกึมยังบ่ได้เว้าเด้อว่าสายใดเนี่ยแต่ซอกกึมสิเอาคลิปมาเปิดให้เบิ่งคนเบิ่งมันเป็นแสนวิวหรือบ่พี่น้องเขาออกมาแชร์สายบุญเนาะ แชร์ เอฟ ซี ที่ซอยซอยเหลือคนทุกข์ว่าซั่นซะเออให้มีสติ พอซอยไปแล้วแหละก็ด่าเขานั่นนี่นะสาวกื่มก็ถือกับตัวเองเลยพี่น้องเอ้ยที่เขาไปซอยแล้วก็ด่าเขาลับหลังแบบนั้นเลย <laughs> ก็เลยแบบว่าเออเดี๋ยวจะออกมาบอกให้ เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งเนาะ แล้วก็สาวกื่มกับบ่ค่อยจะพอใจที่อีตาน่ะเรา เราเราเราเป็นคนแบบว่าสิมา สิมาสั่งการคือว่าเป็นเจ้านายสาวกื่มนะพี่น้องเออเจ้าต้องเจ้าต้องคิดให้ดีบ่แม่นเจ้าสิเว้าแบบ แทนที่เจ้าต้องเว้าดีๆให้พาน้องมะนาวไปหาหมอเนาะข่อยกะซอยอยู่แล้วบ่แม่นข่อยบ่ซอย แต่ให้มีสติในการเว้าในการ บอกกับคนเนาะ คือไอ้หักยูโนเวน่ะโอ้ยเราเว้าดีคืออย่างนี้เราแบบ อ่ะสบายใจไปปวดแขน <laughs> แล้วเว้าดีๆเลยพี่น้องไอ้หักยูโนเวเราแบบเรามีทฤษฎีในการเว้าบอกแม่น้องมะนาวสอนแม่น้องมะนาวสอนน้องมะนาวสอนน้องแอม เราโทรหาเจ้าเราได้เลยน้องมะนาว
เราว่าไปโลดเราว่า
เออ
บ่ต้องพังพ่อแม่เรานะ
น่ะ แล้วก็ฮู้จักเบิดแล้วก็อีต้นครอบครัวเจ้าแล้วหักแล้วคือเราบอกแล้วว่าถ้าเราสิมักน้องมะนาวนะแล้วตัวก็ได้แต่เราก็ฮู้ว่าน้องมะนาวนี่เป็นโรค อันจิตเวชเนาะไผสิไปมักคนว่าสิเราอะเจ้า ซอยเหลือเจ้าอย่าหวังผลแม่เราอะอยากซอยก็ซอยเราอะเนาะเออ ข่อยเป็นคนที่แบบว่าบอกตรงไปแล้วว่า <coughs> สำหรับเรากับน้องมะนาวมันเป็นไปบ่ได้ เราเราเลยหักบ่ได้พี่น้องเอ้ยแล้วเราเบิ่งคลิปซอกกึมแล้วก็ฮู้ซอกกึมว่าแต่เรานะซอกกึมบ่ได้แคร์ซอกกึมบ่ได้สนเออ เพราะว่าบ่ถือก็คือว่าบ่ถือเนาะเพราะว่าเราบ่ได้ซอยเงินมาเป็น สี่ห้าหมื่น บาทเด้ก่อนหน้านั้นจะมีคนที่ซอยแรกๆพาไปหาหมอนี่คือเอยเซล่าสองมานี่แม่หักอยู่สวิตเซอร์แลนด์สามมานี่ ผู้ใหญ่อยู่อเมริกาแล้วก็เอ้ยเอ้ยหักผู้หนึ่งอีกอยู่สาวหนึ่งอยู่อเมริกาเนาะเพิ่นให้คลิปน้องมะนาว ที่สาวที่น้องมะนาวเปลี่ยนยารอบสองปุ๊บ เปลี่ยนยาลาวเลยเราเราแลนแล้วเราบอกให้เอาไปใหม่เออแล้วสาวน่ะก็หาเงินมาอีกคือ สายบุญหลายๆคนไอ้ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคนนี่ฝากมานี่แบบว่า หลายๆคนมา support ซอยเหลือกันได้พี่น้องเลยหลายตกอยู่หลายหมื่นเพราะว่าเพื่อสิฮอดจุดนี้เนาะเลิกจังสิดีกินยานะเสาหลาย และมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่า ถ้าน้องมะนาว หยุดยา มะนาวมะนาวจะบ่ บ่บ่แต่บ้าถึงใส่โซ่แต่ว่า น้องมะนาวจะ ติดลบจากศูนย์บ่แม่นว่าเริ่มใหม่กินยาได้สลาย คือมันสิเอฟเฟกต์ยามันสิแห้งกว่าเก่าเลยแบบแบบต้องใส่ยาแห้งกว่าเก่าเพราะเราเป็นดื้อยาบัดนี้
อืม
เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาในช่องเมื่อวานนี่นะ ข้อยก็เลยว่าเออแม่นแบบถ้ามันดื้อยาแบบ เฮาหยุดยากระทันหันหรือเฮาบ่กินต่อเนื่องหรือเฮาบ่ปรึกษาหมอนะแบบไปหยุดโลดสินะ แม่เจ้าเนาะเรานั่นเสือคนง่าย เราเสือพ่อใหญ่อันนั้นหมกเรื่องนั่นเออตู้ค้ำกับเว้า
อืม
อ่ะตู้ค้ำกับว่าเออนั่นนี่ เพราะฉะนั้น เจ้าต้องคิดถึงผู้ใหญ่หลายๆคนที่ช่วยเหลือเจ้าเด้อเต้าเด้อ
อืม
คอยบอกเจ้ามื้อนี้ เออ บอกเจ้าให้เข้าใจ เจ้าบ่แม่นคนโง่เจ้าคนฉลาดเว้าหยังเจ้าฮู้เบิด เออ แล้วบัดนี้ คือแม่หักอยู่สวิตเซอร์แลนด์กะ เราก็ยังโทรมาเมื่อคืนนี่เราก็ซอยค่าเดินทางค่ากินค่าอยู่ผ่ามาพันหนึ่งให้น้องซาพันหนึ่งให้น้องให้น้องคำพันหนึ่งน้องคำบอกว่าน้ำเดี๋ยวไปไอ้ทำรังน้องคำ แล้วเพิ่นก็โทรมาอีกได้สลายเอ้ย
อืม
เพิ่นไปให้ข่อยไปเบิ่งบ้านแม่จอนว่าจะจักบ่บ้านแม่จอน
โอ้ฮู้อยู่
เพิ่นว่าไปเบิ่งเพิ่นว่าบ่มีผ้ากระตาดขังคือนอนเฮ็ด
นวลสว่าง
เออนอนเฮ็ดกึ่งปึงอยู่เราอ่ะเสากึ่มไปดูให้แม่หน่อยนะเราอ่ะ แล้วก็มันรั่วมันอะไรเนี่ยแล้วก็เสากึ่มกระตุกคำก็ไปดูเพิ่นว่า แล้วก็ช่วยมุงช่วยอัน ไอ แอมฟ้าแอมหยังให้เราแน่เราอีตุนเราอ่ะผู้หญิงเนาะผัวกับบ่มีเราอ่ะจะไปมันขออยู่บ่สลาย
อืม ไปไป มื้อนี้สว่างก็ยังไปหาน้องแดงเพิ่นเห็นน้องแดงให้ไง
เออ อืมเพิ่นเพิ่นบ่มาบ่นำหาเพิ่นเป็นหยังคือบ่มา
จักเราว่าเราบ่มีเงิน
โอ้ยเงินนี่ได้เนาะค่ากินค่าอยู่กับผู้ใหญ่เลี้ยงเนาะ
เราว่าเราช็อตแห้งช่วงนี้อะ
เอาหูยสัตว์
ไปชวนเราเนี่ยเราบ่มีเงินเราบอกตรง
น้องมาไปบ่กินหมูกระทะ
ฮะ
ไปบ่กินหมูกระทะ
ไป
โอ้เรื่องหมูกระทะนี่ไว้ขนาดเนาะ
ๆไปดิ
เนาะพี่น้องซับกึ่งก็อยากฝากบอกกับ เอฟ ซี ที่ว่าบางคนเนาะแบบว่าเข้าใจอยู่อันที่ว่าพ่อใหญ่ที่ฝากเงินซอยน้องมะนาวขอให้ซอยด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจเนาะ ขอให้ช่วยด้วยความจริงใจและก็บริสุทธิ์ใจอยากทำบุญอย่าหวังผลว่าจะเอานอกไปเห็ดเมียเด้อ ข่อยขอเตือนเจ้าไอ้เจ้าบ่ได้ดอก หรือว่าเจ้าอยากมา เอาไงสำหรับพี่น้องคืออัน แม่หักล่อแหละไม่มีใครจะเอาคนอย่างนี้ไปดูแลหรอกมารับผิดชอบหรอกเซากึมเดี๋ยวก็ทิ้งน้องมะนาวนะเขาเป็นห่วง เขาเป็นห่วงน้องเต้าเนาะเออ เจ้าอย่าคิดว่าเอาน้องมะนาวไปเห็นลูกเห็นเมียนะบุ้ยให้พ่อมดอก อืมจะอยากซอยเจ้าก็ซอยแล้วน้องมะนาวคือกันเด้อเซากึมสิบอก บอกแล้วโลดจากซอยกับซอย โทรมากับว่าเจ้าเจ้าบ่ต้องคุยหลาย
อืม
เจ้าเจ้าสิคิดหลายเป็นประสาทเจ้ามาให้ความหวังมาเว่านั่นนี่คาหลอกคาลม คนเจ้าแห่งหัวอ่อนคือเด็กน้อยเจ้าสิเชื่อเขา เจ้าเชื่อว่าเขาโทรมาเจ้ามักเราอยู่บ่เจ้า
บ่
ฮะ
บ่ได้มา
บริมัก นะจะพังมาเด้อพ่อใหญ่แล้วบ่บริมักเด้อนี่เด้อความจริงจากปากน้องมะนาว <laughs> น้องมะนาวบ่บริมัก ซอยก็เอาแล้วน้องมะนาวเนาะ
อืม
ไอ้เป็นเมียแล้วก็เอาแล้วเราเฒ่า เฒ่าก็ตัวทิ้งอีกเราอะสบายเอ <laughs> พ่อใหญ่แล้วก็จะเจ็บแค้นใจขนาดโอ้ยมาบอกกูเฒ่าแล้วสิว่าเลยเนาะ ปากหมาลีเนาะสิว่าเลยเนาะสิว่าข่อยนะพี่น้อง โอ้ยเนาะไอ้เอ้ย เฒ่าอะไรก็อยู่ผสมเฒ่าอะไรอย่าไปกลัวเราสนองมะนาวนะเห็ดอบุญซะอย่าไปคิดอย่างไรเขากึมเบ้า เบ้าหยอกกะขอโทษขออภัยด้วยไอ้เอ้ยเขากึมเป็นคนแบบว่าข่อยฮู้จักเจ้าดีเนาะเจ้าก็เคยโทรหาข่อยแล้วข่อยก็บอกแล้วว่า เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็บ่มักที่จะมาหยอกน้องมะนาวแบบเป็นชู้เป็นแฟนนะมันบ่ได้ไอ้เพิ่น น้องมะนาวก็เป็นคนป่วยอยู่แล้ว เห็นบ่เนาะใส่โซ่เนาะเห็นบ่หาวนอนเดียว คนอาปากกึ่งปึงกึ่งปึงบ่อายผู้บ่าวบ่ฮะ
เราตื่นเช้าอ่ะ
เออ มื้อนี้สิไปกับน้องสุธาพร้อมมื้อนี้น่ะ โอ้ ไปเบิ่งน้ำกันลงเถื่อปวดเหนียวน้องมะนาวไปน้ำซอกกึ่มตอนพี่น้อง เข้าห้องน้ำนั้นซิบเถื่อขึ้นลงนั้นจะปวดขาสิวะ
เหี่ยวเรื่อยนะ
มันเป็นยังจะเหี่ยวเรื่อย
จักไหมน้ำคือบ่ได้กินวันไหน
โอ้ยคือว่าลูกผัวกับพันได้ เนาะ
อืม
ได้สั่งเป็นแท้ โอ้โหน้องมะนาวต้องมีใดๆหนึ่งผิดปกติในร่างกายทุกคน โอ้หนทางพี่น้องเอ้ย
ใส่เพิ่นเพิดบ่หนีออกไปเป็นคนเฒ่า
แก่งไปแก่งมาอยู่
ไม่ใช่
มันจะสบาย
เสากึ่มกับออกไปนอนอยู่กับเจ้าของแล้วว่าลาบบูเมื่อพอโทรไปว่าอ้าวว่าอีเต้ามาหามึงได้เพิ่นว่าเอ้าว่ะ ก็คือเห็นพี่น้อง เอฟ ซี เห็นคลิปแม่น้องมะนาวอะไรพี่น้องเด้อฝากไว้เด้อแบบว่าอีตนสงสารเพิ่นเพิ่นก็สิเป็นเป็นโรคเครียดเป็นโรคประสาทคือกันแหละแต่เราอะบ่รุนแรงนะพี่น้องก็ให้เข้าใจแล้วเนาะแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงลูกมาเพื่อสิใหญ่ซำนี้ผู้เดียวกับบ่จักกดดันบ่จักทุกข์ยากบ่จัก หาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะก็ให้อภัยเราบ่อยากให้มองเราในแง่ลบบางทีเราก็อาจสิอุกใจเนาะแม่น้องเต้า บ่อยากให้ลูกไปไม่ได้บ่เต้า
อืม
อุกใจเรื่องหยังฮู้โตอยู่บ่เฮ็ดหยังให้เรา
อุกใจเฮาอีกแล้ว
เป็นหยัง
จักเนาะ เราอุกใจ
แน่
บอกยากว่าเราจะอุกใจ
อืมบอกยากแล้วก็ต้องเองต้องปรับปรุงโตแหละว่าดุมันขยันเพียรหาอยู่หากินเลย บ่ไปลิ้นเลย
ไปดิ่งก็บ่ได้ไปเดี๋ยวนี้
คือว่า คือว่าเมื่อนั้นก็มาแต่เฮือนชาวบุญกับไปเฮือนตู้ค่ำว่าเราไปนำหาค่ะว่าบ่
บ่เฮาบ่ได้ไปเฮือนตุคำ
ไปใช้เสมอน่ะคือบ่เห็นตอนแปดโมง
บ่ได้ไปเหรอ
ไปเฮือเออใบ
อืม
แล้วแพ้มาส่งเจ้าบัดนี้
เจ้าท้อง
เอออยู่หันเด็ก
บ่ได้เด้อ คำมันชึมนี่
โอ้มืดซุ่ม ยังนะพี่น้องค่ะกล่องสอบเกิมกันโอเคเด้อพี่มาพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ฝากไว้สำนี้มาอัปเดตเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะสิไปหาแม่จีน่าพร้อมก็ฝากกดติดตามก็ไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้องเอ้ยแล้วก็สาวกึมว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง อ่ะน้องมะนาวขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่เขามาช่วยเหลือ อ่ะอวยพรให้เพิ่นแหน่
ขอบใจ ขอบใจอันพ่อใหญ่ทุกคนเด้อที่เขามาช่วยเหลือเพิ่นจะดีมีแฮงเจ็บได้ไข้มีร่ำรวยเด้อ
อืมรู้สึกว่าน้องมะนาวยังสิบ่ตื่นแต่นอนพี่น้อง ซึ้งๆอยู่พี่น้อง <laughs> สงสัยอยากกินหมูกระทะ
<laughs> ต้องเอากาแฟเรากินบ่
อืม เดี๋ยวสาวกึมสิพาเพิ่นไปกินหมูกระทะรู้สึกว่ากินหมูกระทะแต่โดนเลยบ่น้องมะนาว
กินแต่ไปกับเจ้าคนเนี้ย
อ้าวหูยแต่อีตนน้องข่อยเนาะ
จักเดือนแล้วบ่
โอ้หลายเดือนเลย
หลายเดือนแล้ว
สี่หันสามเดือนสี่เดือนนี่แหละประมาณนี้แหละ โอเคเด้อ เอฟ ซี ทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าทุกคนเด้อ สาวกึ่มเสื้อว่าสาวกึ่มซอยเรือนออกมะนาวเนาะบ่ได้หวังหยังคือว่าหวังอันสาวกึ่มรู้สึกว่า ซอยไปแล้วเนาะ กลับมาหาเงินหาคำนะนะทุกคนแบบบ่พอสิได้ก็ได้ได้พี่น้องเออขายเครื่องขายดีดีจนแบบ เอฟ ซี ถามว่าสาวกึ่มคุ้มไปถ่ายคลิปในช่วงนี้ขายเครื่องดีพี่น้องเอ้ยเออกับบ่รวยดอกพอดีอยู่ได้กิน เก็บหาเก็บซิบว่าซั่นซะอ่าเพราะว่าเฮาก็ต้องทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้มีรายได้จาก YouTube เป็นกอบเป็นกำเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือทุกคนเห็นนั่นแหละยอดวิวก็บ่ได้มีก็คือว่าตัวเองใจมักอยากทำบุญช่วยเหลือคนก็เฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย โอเคอะ คลิปนี้สาวกึมก็สิได้ขอลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสบายดีสบายดีน้องมะนาว
ไปดี
สบายดีบ่ได้เด้อทุกคนขับรถอยู่